มาค่ะ ติดตามกันต่อค่ะ บูมันแน่นอนค่ะ เอาเมืองคู่ปะตากันก่อนค่ะเมืองคู่ปะตากันก่อนค่ะเมืองเทียละขั้นเนาะค่ะเนาะ ติดตามรับชมกันเมืองเทียละขั้นค่ะ เมืองคู่ปะตากันก่อนค่ะ น้องใหม่ในช่องเลยแหละค่ะนี่ น้องใหม่แต่ว่าโตใหญ่กว่าหมู่ค่ะ คูโบต้าค่ะ แปดห้าสี่ศูนย์ค่ะ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ JONE Deere ห้าศูนย์หกห้า อี ค่ะ อันนี้สิเป็นงานดันแบบรูปๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่ารูปๆให้มันเสมอกันค่ะเพราะว่าเขามาเอาต่อยูคาออกค่ะสิปรับให้มันเสมอแล้วก็สิลงฐานสามเนี่ยค่ะ อันนี้ New Holland ค่ะ ที ที สี่จุดหกห้าค่ะ บ่มีหม่องสิลบเลยค่ะนี่เดี๋ยว ไปหาหม่องลบถ่ายใหม่ก่อนค่ะ ไปกินส้นเอาข่อยอีกแหละ อู้ ลงให้หมดค่ะ อู้ค่ะเบิ่งแต่ละคันแต่ละรุ่นบู๊เอาโลดค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะโอ้ อันนี้ห้าศูนย์เจ็ดห้าค่ะอันนี้ JONE DEERE เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี่ห้าศูนย์หกห้าบัดนี้ คันนี้ห้าศูนย์เจ็ดห้าเด้ค่ะนี่ นี่ค่ะห้าศูนย์เจ็ดห้าอีค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะจักคันไหนเป็นคันไหนแล้วค่ะนี่กันนำกันเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะสวัสดีอ่าท่านผู้ชมที่คอยติดตามรับชมมาตลอดค่ะ กามื้อนี้เนาะค่ะเนาะรับงานทั้งหมดกับประมาณห้าร้อยกว่าไร่ค่ะ ห้าร้อยกว่าไร่ละค่ะรถมาสี่คันค่ะ รถสี่คันสามค่ายสามรุ่นมาเจอกันค่ะจังที่บอกแหละค่ะสุดยอดหมู่มันกันหมดอยู่นี่แหละค่ะติดตามรับชมกันได้เด้อค่ะทุกคลิปทุกคลิปเลยค่ะนี่พลาดบ่ได้เด้อค่ะนี่ เปรียบเทียบพลังกันเลยค่ะเปรียบเทียบผลงานความแรงของแต่ละคันได้เลยค่ะนี่แหละค่ะ งานดันค่ะงานดัน ห้าร้อยกว่าไร่นี่ทั้งดันก่อนเด้อค่ะดันแล้วก็ไถลงผานสามน้ำพร้อมค่ะ มือนี้เป็นงานดันค่ะมือแรกค่ะมือแรกลงงานค่ะมือนี้มือแรกค่ะ ลงงานดันก่อนค่ะ ตัวนี้ New Holland TT สี่จุดหกห้า Turbo Intercooler นะคะเนาะ สำหรับคันพุ่นคูโบต้าค่ะ Kubota M อ่าแปดห้าสี่ศูนย์ค่ะคันนั้นค่ะ สำหรับคันนี้เนาะค่ะเนาะ คันนี้ John Deere ค่ะ John Deere ห้าศูนย์เจ็ดห้า E ค่ะคันนี้ค่ะ สี่คันเฮ็ดงานนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคันพุ่นเด้อค่ะเด้อพุ่นพุ่นพุ่นอันนั้นก็ John Deere คือกันค่ะ ห้าศูนย์หกห้า E ค่ะคันนั้นค่ะ จังที่บอกแล้วค่ะ อ่ารถสี่คันสามค่ายค่ะสามรุ่นมาเจอกันค่ะ มาเมืองเลยค่ะนี่งานดันค่ะงานดัน อ่าเมืองหาศูนย์เจ็ดห้าค่ะ นี่ค่ะห้าศูนย์เจ็ดห้าค่ะนี่ค่ะงานดันค่ะ กาสำหรับผู้ที่เขามาเมืองใหม่นะคะเนาะติดตามช่องไร่ธนพรได้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะคะเนาะกดติดตามอ่าตัวหนังสือสีแดงๆอยู่ขวามือเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไร่ธนพรแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆนะคะเนาะบูบูมันๆมีให้เมืองทุกมื้อค่ะลงให้เมืองทุกมื้อแล้วค่ะมื้อละสามคลิปสี่คลิปพุ่นเลยค่ะเกี่ยวกับรถไถค่ะรถหกล้อหมู่นั่นแหละค่ะลงให้เมืองหมดเลยค่ะซุมื้อค่ะ มื้อนี้นะคะเนาะมารับงานใหญ่ค่ะจังที่บอกค่ะรับงานใหญ่ขนาดเลยค่ะห้าร้อยกว่าไร่ค่ะ อ่าทั้งงานดันงานไถค่ะเพิ่นสิปลูกแตงค่ะมาไถป่าแตงกันค่ะอยู่แถวแถวมูลเด้อค่ะเด้อฝั่งมูลค่ะริมมูลแหละค่ะแถวนี้ นี่อันนี้ John Deere ค่ะห้าศูนย์ หกห้า E ค่ะคันนี้ค่ะ John Deere อยู่ใกล้ๆกันเด้อค่ะ หกห้ากับเจ็ดห้าค่ะ นี่ค่ะเจ็ดห้าค่ะ อ่ะมึงเจ็ดห้ากันค่ะ คันนี้เอ่อของเสี่ยแมวนะคะนี่คันนี้ ห้าศูนย์เจ็ดห้า E ค่ะของเสี่ยแมวค่ะ อ่า สำหรับคันนี้เนาะค่ะเนาะ คูโบต้าค่ะ คูโบต้าค่ะ คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ค่ะ คันนี้ออกมาได้สามปีแล้วค่ะ คันนี้ ของเสียเดชค่ะ คันนี้ของเสียเดชค่ะ นี่แหละค่ะ ใหญ่กว่าหมู่เลยค่ะ คันนี้แปดห้าค่ะ ของคูโบต้าใหญ่กว่าหมู่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ งานดันค่ะ เมืองเลยค่ะ พลังพลังวัดกันเลยค่ะ วัดกันเลยแต่ละคัน มึงใส่กันโหลดค่ะ นี่ค่ะ JONE Deere เจ็ดห้าค่ะ JONE Deere เจ็ดห้า สำหรับคันพูนผุน New Holland นะคะเด้อ รถของไหลธนพรเองค่ะ New HollandTT สี่จุดหกห้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ คันพูนค่ะ
ยังกว่า แจ็คฟังนี่ เออที่ว่าที่ไหนที่ว่าพี่เพชรทางมาเนี่ยเห็นบอลเนี่ย เออ พี่ทางแดนเนี่ยมันเป็นแดนอะไร หาคนที่สามหนึ่ง เห็นกันมาข้างนอก เห็นเขาไม่เยอะคุณคุณ อันนั้นเจ้าบ่เห็น เห็นสีแดนไปก่อนที่เราเนี่ยทางแดนน้องอยู่เบิดเลย ดันลงโน่นนี่เดีย พูดแล้วหลังจากทางหมดแล้วมาพูดเดียวเอาไว้นี่แหละมันโน่นนี่ แดนไปหลงจากที่ปั๊บอ่ะ
เนี่ยค่ะ ห้าศูนย์หกห้า อี ค่ะ จอห์นเดีย กับคันนี้ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ค่ะ จอห์นเดียคือกันค่ะ อันนี้ค่ายเดียวกันนะคะเนาะ อันนี้ค่ายเดียวกันค่ะ อันนี้พื้นที่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นพื้นที่มูลค่ะ เพิ่นให้ดันก่อนค่ะ ดันปรับพื้นที่แบบลูบๆดันๆให้มันเสมอกันไหมค่ะ ก็สิได้ลงผานสามค่ะ ลงผานสามแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาตีดินเพาะเมล็ดแตงโมจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ งานดันแบบดัน ดันปรับพื้นที่ให้เสมอค่ะ พื้นที่ก็ ประมาณห้าร้อยกว่าไร่ค่ะ หลายเจ้าค่ะ เพิ่นเอานำกันค่ะ หมายถึงว่าเพิ่นมาปลูกใกล้ๆกันค่ะ เพิ่นให้ไถไปเรื่อยๆค่ะ ทีละเจ้าทีละเจ้าค่ะ อันนี้เจ้าแรกเนาะค่ะเนาะ งานแรกของมื้อนี้ค่ะ ดันปรับพื้นที่ให้เสมอก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ รถสี่คันก็ต้องมาร่วมกัน ดันซอยกันแหละค่ะ อันนี้งานดันนี่วัดกันเป็นชั่วโมงนะคะเนาะ ชั่วโมงละห้าร้อยค่ะ งานดันชั่วโมงละห้าร้อย มันจะเป็นแบบว่าเพิ่นกลตอยูคาออกค่ะกลตอยูคาออกแล้ว ก็เอารถไถมาปรับให้เสมอกันให้มันเสมอพอไถได้พองามๆจักหน่อยจั่งซี้แหมค่ะคุยงานกับเพิ่นเมื่อวานเจ้าของเพิ่นเพิ่นต้องการแบบว่าลูบๆจักหน่อยให้มันเสมอจักหน่อยแล้วก็ไถให้ค่ะ นี่แหละค่ะ สี่คันค่ะมาเบิ่งพลังกันได้เลยค่ะ อ่ากะซ้ำว่ามวย สามค่ายค่ะสี่คันสามค่ายสามรุ่นมาเจอกันค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ก็อย่าพลาดชมนะคะเด้อติดตามชมได้ค่ะเรื่องรถไถนี่ลงให้เบิ่งซุมื้อเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมมาตลอดค่ะ มาสิซูม NEW HOLLAND ให้เบิ่งใกล้ๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะแต่ละคัน
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย เพชร ครับมากันเลย
อันนั้นเป็นหยังน้อค่ะน้อนั่น ระวังตอนำเด้อนี่
แล้วก็ดันมาสิตัวหางขึ้นแล้วก็จะตู้มา
อ่ะกว้างๆไกลๆให้มึงค่ะ เดี๋ยวค่ะสี่คันเลยค่ะ ภาพไกลๆให้มึงก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปซูมทีละคันทีละคันให้มึงนะคะเนาะในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายทีละคันทีละคันให้มึงไกลๆค่ะงานดันค่ะ
พี่เพชรออกไปไกลกว่าเพื่อนอีกแล้ว
เออโอ้แตกคอก มาใกล้เวลารอคือตายเลย
อาจจะได้ยินเสียงลมรบกวนหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลมแรงค่ะ อยู่ในทางพี้ล่ะทางทุ่งค่ะทางทุ่งทางมูลพี้ล่ะค่ะลมแรงอยู่ค่ะ โอ้คูโบต้านี่แรงอีหลีค่ะแปดห้าค่ะ ตำอย่างเดียวได้แล้วแปดห้านี่คันใหญ่กว่าหมู่เนาะ โอ้คักแท้เรา อ่ะติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพลาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อนี่มื้อนี้ อ่าสี่คันมาเจอกันค่ะ สี่คันสามค่ายสามรุ่นมาเจอกันเนาะค่ะเนาะก็จะมีคูโบต้าแปดห้า JONE DEERE หกห้ากับเจ็ดห้าแล้วก็ NEW HOLLANDTT หกห้าค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าติดตามได้เด้อค่ะ